ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายนะครับคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก็เดินทางเข้าเยี่ยมคารวะแสดงความยินดีกับท่านเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์ท่านใหม่นะครับหลังจากที่ท่านเดินทางมารับตำแหน่งครับ ที่ห้องทำการเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์นายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดหนองคายก็ได้ร่วมเดินทางเข้าคารวะแสดงความยินดีและมอบช่อดอกไม้และกระเช้าที่ระลึกนะครับให้กับดร.ศิลวงศ์ คุดไพฑูรย์เจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์ท่านใหม่หลังจากเข้ารับตำแหน่งเป็นเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์นะครับโดยได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นการหาแนวทางร่วมกันนะครับในการพัฒนาจังหวัดหนองคายกับนครหลวงเวียงจันทร์ให้ก้าวไปสู่มาตรฐานอาเซียนและมาตรฐานสากลเน้นความร่วมมือของภาครัฐจัดให้มีการประสานงานแบบบูรณาการประสานความร่วมมือในการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเน้นในเรื่องของยาเสพติดตามแนวชายแดนและในด้านสาธารณสุขนั้นก็จะได้มีการประสานความร่วมมือกันในการป้องกันโรคระบาดนะครับรวมทั้งการยับยั้งป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดขึ้นในทั้งสองประเทศด้วยครับ
มาที่